คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง FM 89.5 MHz วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทระสุภแสงนะครับ พี่มิง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 นะฮะ พูดไปไม่ได้จะขำนะฮะ แต่จะไอ <coughs> หนึ่งดอกกับการไอ ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเช่นเคยนะครับ วันที่ 7 มีนาแบบนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ในช่วงของงาน Commart Unlock ที่จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ 6 นะฮะ งานจะจบกันวันที่ 9 นั่นหมายความว่า วันนี้ฟังรายการเสร็จปุ๊บ หรือบางคนอาจกำลังเดินทางไปที่ไบเทคบางนา ไปช้อปปิ้งกันที่ Commart ได้เลยนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดกันแบบเต็มๆตั้งแต่ 10 โมงเช้า จนถึง 3 ทุ่มนะครับ จนถึงวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นยังมีโปรโมชั่นอะไรอีกเยอะแยะเลยที่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ หัวข้อที่ พี่มิ้งจะนำมา คุยกันในรายการวันนี้เป็นเรื่องของ Buyer Guide นะครับ กับการแนะนำ 10 โน้ตบุ๊ก AI ในงบไม่เกิน 30,000 บาทที่มีขายในงาน Commart Unlock ที่อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าช่วงนี้ใครที่เจอป้ายโฆษณา ของงาน Commart ที่ไหนนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วมาลุ้นรับถุงผ้าฟรีนะครับ ซึ่ง สื่อโฆษณาก็อาจจะมีทั้งบิลบอร์ด LED ตู้เช่าแบตสำรองชาร์จ spot ตามห้างต่างๆ แล้วก็ รถมูมีที่เป็นสำล้อที่เขาเรียกผ่านแอปนะฮะ แค่ส่งรูปมาใน inbox ก็เอารางวัลไปเลยนะครับ ก็มีที่ไหนบ้างนะฮะมูมีเนี่ยก็จะอยู่ในย่านจุฬา3ย่าน อารีปฏิพัฒน์พหลโยธินเกษตร รัชดาพระราม 9 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ส่วนพิกัดของบิลบอร์ดมีแถวดินแดง ทางด่วนคลองเตย ทางด่วนบางนากิโลเมตร 4.5 พัฒนาการ แยกเทพารักษ์ สุขุมวิท 50 สุขุมวิท 26 แยกรัชดาราชพร้าว พระราม 4 โลตัส พระราม 4 บ่อนไก่ ใครที่ <coughs> เลือกเข้ามาหรือตอบเข้ามาปุ๊บเนี่ย เรามีถุงที่เป็นการผลิตพิเศษนะครับ ในส่วนของงาน Commart ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาโดยการสนับสนุนกับ Canon นั่นเองนะครับอ่ะมาที่ Buyer Guide แนะนำ 10 โน้ตบุ๊ก AI ในงบไม่เกิน 30,000 นะครับ ถือเป็นการคัดเน้นๆ หลายคนคงได้ยินเกี่ยวกับ AI PC หรือว่า AI Notebook ติดชิป AI ไม่น้อยมาไม่น้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะ หรือช่วย ประมวลผลการใช้งาน AI ได้เร็วกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป แต่พออยากได้สักเครื่องหนึ่งก็พบว่าราคามันก็ไม่ได้ถูกนะ ส่วนมากก็จะอยู่ระดับ 40,000 ขึ้นไป แต่วันนี้นะครับ Buyer Guide หรืองานคอมมาดหรือพี่มิ้งจะมาแนะนำโน้ตบุ๊ก 10 โน้ตบุ๊กที่น่าสนใจว่ามีตัวไหนบ้าง เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ASUS VivoBook 14X1407CA-Y LY5CCWA ยาวนิดหนึ่ง แต่จำง่ายๆก็ได้ว่า ASUS VivoBook 14 ประเดิมด้วยโน้ตบุ๊ก AI ตัวใหม่ล่าสุดจาก ASUS นะครับ กับตัว VivoBook 14 กับ 16 มาพร้อมกับสเปค CPU ทั้ง Intel AMD แล้วก็ Snapdragon สำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็น Intel Core Ultra 5 225 Hz นะฮะ มาพร้อมทั้งชิป AI กับชิปการ์ดจอ Intel Arc แล้วก็แรมขนาด 16 GB นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 27,990 บาทนะครับ ตัวที่ 2 ที่แนะนำก็คือ ASUS VivoBook 16 นะฮะ ขยับสเปคให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ราคาก็ยังไม่เกิน 30,000 นะครับ กับ ASUS Vivo 16 ตัวนี้ ใช้ AMD Ryzen AI 7 350 ซึ่งก็มีความแรงพอๆกับ Intel Core Ultra 5 นะครับ ตัวชิป AI อย่าง AMD XDNA กับ NPU เนี่ยกลับให้ประสิทธิภาพมากถึง 50 TOPS นะฮะกันเลยเนี่ยเขาบอกว่าเล่นเกมดี ราคาอยู่ที่ประมาณ 28,990 เพิ่มมานิดหนึ่ง ตัวที่ 3 นะครับ ASUS Vivo 16 R1607QA-MB036WA อันนี้ปิดท้ายกับ vivo สำหรับ 3 ตัวแรกนี้นะครับ มาพร้อมกับ AI ราคาไม่เกิน 30,000 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ Qualcomm นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ 26,990 บาทนะครับ ตัวที่ 4 ข้ามมาที่ Acer บ้างกับ Acer Aspire Lite 16 AL16-71M-54E6 ใครที่มีงบไม่เกิน หรือมีงบประมาณ 20,000 เนี่ย แนะนำตัวนี้นะครับ มาพร้อมชิปเซ็ต Intel Core Ultra 5 125 Hz Gen ก่อนแต่ก็ยังมีชิป AI ในราคาเพียง 20,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 21,990 บาท ถือว่าคุ้มจริงๆ ตัวที่ 5 ครับ Acer Swift Lite 14 SFL 14-51M-70X1 ขยับให้กับสเปคตัวนี้สูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มากับ Intel Core Ultra 7 115U แล้วก็หน้าจอขนาด 14 นิ้ว น้ำหนักเบานะครับ แค่ 1.33 กิโลกรัม ราคาที่ 25,990 บาท อ่ะ จบ Acer ไปมาที่ Lenovo บ้างกับ Lenovo IdeaPad ตัวนี้เป็นตัวที่ 6 นะฮะ Slim 5i 14 IMH9-83DA 0090TA นะครับโน้ตบุ๊กบางเบาสวยทนทานแน่นอนว่ามาพร้อมชิป AI ในราคาไม่เกิน 30,000 เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 26,990 บาท ตัวที่ 7 ครับ Lenovo IdeaPad นะครับ 2 2 in 1 แล้วก็เป็น 14Q8X9-83GH001MTA นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 30,000 ต้นๆ เกินมานิดหนึ่ง แต่เชื่อว่าในงาน Commart ก็น่าจะต่ำกว่า 30,000 ได้ เพราะว่าน่าจะมีของแถมมีส่วนลดอะไรเพิ่ม ตัวนี้ราคาที่ 31,990 บาท เดี๋ยวยังไงราคาเข้าใจว่าพี่มิ้งยังไม่ได้เดินเจอนะ แต่เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะไม่ถึง 30,000 ละ ตัวที่ 8 นะครับ Lenovo IdeaPad 5 2 in 1 เหมือนกันนะครับ 14AHH P9-83DR001KTA อีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก 2 in 1 จาก Lenovo ราคาประหยัดนะครับ AI ตัวนี้ใช้ AMD Ryzen 5 นะครับ ราคาอยู่ที่ 24,990 บาท ตัวที่ 9 นะครับ MSI Modern 15H AI C1 MG-053TH เพรียวบางทรงพลังและชาญฉลาดยิ่งขึ้นกับ MSI Modern ตัวนี้นะครับ ราคาที่ 23,490 บาท ปิดท้ายกับตัวที่ 10 กับ MSI Precise นะ 114 AI Studio C1UD XG-054TH นะครับ ตัวนี้ราคาที่ 39,990 บาทนะครับ ก็แพงขึ้นมานิดหนึ่งอ่ะแถมอีก 2 ตัวมาเดี๋ยวจะหาว่ามี HP Pavilion 16-AF0014TU นะครับตัวนี้ราคาที่ 22,490 บาท กับปิดท้ายที่ตัวที่ 12 HP Pavilion 16-AG0010AU ตัวนี้ราคา 26,990 บาท ทุกตัวราคาไม่เกิน 30,000 อยากรู้อยากเจอไปช็อปกันได้ที่งาน Commart Unlock ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ยังคงอยู่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงาน Commart อีกนิดหนึ่งสำหรับเบรกนี้นะครับ พี่หมิงจะแนะนำเรื่องการเลือกซื้อจริงๆ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มาแรงในงาน Commart นอกจากโน้ตบุ๊ก PC หรือคอมพิวเตอร์ DIY ที่เป็น AI แล้วเนี่ย ก็ตอนนี้เขาก็จะมองเรื่องของอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่มิงจะมาแนะนำเรื่องของการเลือกซื้ออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบพกพาแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานนะครับ ใช้งานแบบเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน ปัจจุบันเรามี external storage หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลหลากหลายประเภทนะครับ เอาแค่ตัว micro SD ที่ใช้สล็อตช่องเสียบเหมือนกันแท้ๆแต่ว่ากับยังมีการแบ่งประเภทการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันเลยนะ จึงเป็นที่มาของ Buyer Guide ที่พี่มิงอยากจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เพราะว่าในงาน Commart เนี่ยก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ขายค่อนข้างเยอะ และเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขอเริ่มต้นกับตัวนี้แล้วกันกับตัว SanDisk Portable SSD โอนไว โอนข้อมูลไว แล้วก็อึดทนทุกสนามนะครับ กับตัวนี้เพราะว่า มีข้อดีของ SSD แบบพกพาคือมาพร้อมความเร็วอ่านเขียนที่สูงถ่ายโอนข้อมูลไว เหมาะสำหรับใครที่ต้องการเก็บข้อมูลรูปภาพแล้วก็ต้องการความละเอียดสูงหรืองานระดับวิดีโอระดับ 4K ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้อง Copy หรือว่าคัดไฟล์ลงใน PC เหมือนก่อน แต่สามารถทำงานแต่งภาพตัดต่อวิดีโอ หรือแม้กระทั่งเปิดใช้งานโปรแกรมจาก SSD พกพานี้ได้เลย คือพูดง่ายๆว่าสมัยก่อนเราต้อง Copy แล้วไปทำในคอม อันนี้ไม่ต้องสามารถทำผ่านตัว SSD ตัวนี้ได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับ SanDisk External Pro Portable SSD ทั้งถึกทั้งเร็วแบบขั้นสุดนะครับ สุดทางความทนทานความเร็วกับ SanDisk Extreme Pro Portable SSD สำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ระดับ Pro และใช้งานแบบ Extreme ด้วย โดยมาพร้อมความเร็วอ่านเขียนไฟล์ระดับ 2,000 เมกะบิต per sec กับความทนทานต่อการ ตกหล่นได้สูงถึง 3 เมตร และก็มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP655 โดยมีห่วงคล้องกุญแจที่ช่วยให้พกพาสะดวกนะครับ ด้วยสเปคที่มีความทนทานสูงก็ส่งผลให้ Extreme Pro เนี่ย เขาเรียกมีวัสดุที่เป็นโครงอลูมิเนียมที่ทำหน้าที่เป็นแผงระบายความร้อนได้ด้วย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของความเร็วอ่านเขียนไฟล์ 2,000 เมกะบิต per sec ได้อย่างเสถียรนะครับ ผ่านพอร์ตเชื่อม USB 3.2 Gen 2 X2 ก็คือเป็น USB Type C นั่นเองนะครับ ตัวถัดไปนะครับ SanDisk Extreme Portable SSD น้องเล็กในงบที่เข้าถึงง่ายนะฮะ ถัดมาก็เป็นสายกลางหน่อย อันนี้ก็จะมีหน้าตาและวัสดุแทบไม่ต่างกับตัวท็อปอย่างตัว Extreme Pro แต่แลกมากับราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้น โดยยังคงความทนทานจุดเด่นไม่ต่างกัน ใครโดยตัวนี้ ก็มาพร้อมกับความเร็วอ่านเขียนที่ 1,050 เมกะบิต per sec แต่ยังทนทานต่อการตกหล่นสูงถึง 3 เมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบรกกันแป๊บหนึ่งไปฟังเพลงสักครู่ เดี๋ยวกลับมาฟังรุ่นต่อไปที่น่าสนใจครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
กลับมารัวๆกับ SanDisk Portable SSD เน้นเร็วและพกพานะฮะ หากไม่ได้อยากได้ความทนทานขนาดเหมือนที่พี่มิ้งพูดในเบรกที่แล้ว ขอเพียงแค่มีความเร็วเขียนไฟล์ระดับ SSD กับมีขนาดเล็กและใช้งานพกพาได้ก็พอทาง SanDisk เขาก็มีตัวเลือกสุดท้ายคือ SanDisk Portable SSD นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความเร็วแรงกำลังดีที่ 800 เมกะบิต per sec แม้จะไม่ได้ชื่อ Extreme แต่ตัว Portable SSD เนี่ยก็ยังคงมาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายๆกัน ยังได้ความทนทานต่อแรงกระแทก โดยรองรับการตกลงจากที่สูงได้ถึง 2 เมตร กับผ่านการทดสอบประสิทธิภาพต่างๆ เช่นเดียวกับรุ่น Extreme และก็ Extreme Pro ด้วยประสิทธิภาพ แล้วก็ส่วนประกันที่มีอยู่ถึง 3 ปี ราคาเริ่มต้นก็อยู่ในราคาแค่ 2,000 บาทต้นๆเท่านั้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ SanDisk Desk Drive 8 TB จัดเก็บแบบจุกๆ เรียกใช้ปุ๊บ ปั๊บทันใจนะครับ นอกจาก SSD แบบพกพาแล้วนะครับ ก็อาจจะลองดูที่ external SSD แบบที่เน้นการใช้งานแบบตั้งโต๊ะอยู่คู่กับ desktop PC หรือโน้ตบุ๊กแบบใช้งานที่บ้านโดยเฉพาะคือไม่ได้เน้นพก แต่ว่าเน้นใช้งานวางมารู้จักกับตัวนี้คือเขาเรียกว่า SanDisk Desk Drive นะฮะอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลแบบ SSD มาพร้อมความเร็ว รับส่งไฟล์ข้อมูลสูงถึง 1,000 เมกะบิต per sec ผ่าน USB-C นะครับ ขนาดความจุมากถึง8 เทราไบต์จัดเก็บกันแบบจุกๆ แต่เรียกใช้งานปุ๊บปั๊บทันใจนะครับ ใช้เป็น ที่สำหรับเก็บ footage ไฟล์ภาพความละเอียดสูงได้สบาย แล้วก็ยังคงเน้นฟีเจอร์ backup ได้อย่างง่ายดายรวดเร็วสุดๆ นะครับ ก็อันนั้นคือแบบหนึ่งนะมาที่ตัว SanDisk Duo Drive Go USB Type C จัดเก็บไฟล์สะดวกสำรองไฟล์จากมือถือได้ทุกที่ทุกเวลา อันนี้พี่มิงชอบมาก เพราะว่ามันคล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์และข้างหนึ่งเป็น Type C ข้างหนึ่งเป็น Type A ก็เอาไปเสียบจากมือถือมาเสียบในคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อดีก็คือมันก็ใช้งานสะดวกนะฮะ เสียบปุ๊บก็เห็นเป็นไดรฟ์ขึ้นมา1ไดรฟ์ถ้าคุณใช้ Android แต่ถ้าใช้พวก iOS ก็ลงแอปพลิเคชันนิดหนึ่งก็จะใช้งานได้นะครับ อีกตัวหนึ่ง SanDisk Endurance Card จัดเก็บ footage ได้นานและต่อเนื่องนะครับ ปิดท้ายกับอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลในรูปแบบ Micro SD Card ซึ่งล่าสุดนะครับ SanDisk ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่มีการใช้งานเฉพาะทางอย่าง Max Endurance Card เน้นใช้งานร่วมกับกล้องติดรถยนต์หรือว่า Action Camera โดยเฉพาะ High Endurance Card เนี่ยเน้นการใช้งานในกล้องวงจรปิดแบบ IP Camera ซึ่งทั้งสองเนี่ยมีความทนทานหลายคนบอกว่าเอ้ยมันต้องซีเรียสด้วยเหรอ เพราะว่า เนื่องจากพวกเนี้ยอย่างโดยเฉพาะกล้องรถติดรถยนต์เนี่ยมันจะทำงานต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นมันต้องมีความทนทานในการเขียนอ่าน แล้วก็ต้องอยู่ท่ามกลางแสงแดดได้ดีนะฮะ ซึ่งก็จะมี Max Endurance Card บันทึกวิดีโอต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงแบบไม่มีพักที่ตรงเนี้ยสามารถทำได้นานถึง 120,000 ชั่วโมง หรือนานประมาณ 13 ปีกว่าๆ เหมาะสำหรับใครที่เอาไปใส่ในกล้องติดรถยนต์กล้องวงจรปิดที่ต้องมีการทำงานอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมง แต่เพราะว่าถ้าไปซื้อไอ้รุ่นที่มันไม่ต่อเนื่องได้เนี่ยบางทีมันจะแฮงอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะฮะ อีกตัวหนึ่ง High Endurance Card ใช้กับกล้องติดรถยนต์อุ่นใจระยะยาว ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะครับว่ากล้องติดรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญเกิดอุบัติเหตุเกิดเรื่องราวต่างๆ สิ่งเหล่านี้สามารถใช้เป็นหลักฐานในการที่จะสู้หรือจะฟ้องร้องกับคนอื่นด้วยนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาต่อกันที่ ข่าวกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหมีแต่ขายของ <laughs> ชวนซื้อของจังเลยมาอัปเดตข่าวกันนิดนึงก่อนที่จะไปเดินเล่นกันที่งานคอมมาต่อนะครับข่าวนี้ครับเมตาหนุนใช้ AI ใช้นิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้าป้อนพลังงานให้ศูนย์ข้อมูลนะครับเพื่อขับเคลื่อนความทะเยอทะยานด้าน AI นะครับเทคโนโลยีในอนาคตเมตาเผยเตรียมนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้กับศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center เพื่อรองรับความต้องการพลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้ทั้งศูนย์ข้อมูลของบริษัทรวมถึงชุมชนโดยรอบด้วยแม้ก่อนหน้านี้เคยระงับแผนนี้ไปก่อนนะครับย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับเมตาเคยมีแผนใช้พลังงานนิวเคลียร์มาแล้วโดยมีการเตรียมพื้นที่ติดตั้งไว้พร้อมทว่าตอนนั้นกลับพบผึ้งสายพันธุ์หายากที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ทำให้ต้องระงับแผนดังกล่าวไปก่อนกลับมาปัจจุบันนะครับเมตาเตรียมกลับมาลุยอีกครั้งหนึ่งโดยในครั้งนี้ประกาศ มองหาพันธมิตรที่มีประสบการณ์การใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบแยกส่วนขนาดเล็กหรือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดใหญ่พร้อมตั้งเป้าหมายเพิ่มกำลังผลิตพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระหว่าง 1-4 กิกะวัตต์คาดว่าในปี 2030 หรืออีกประมาณ 5 ปีข้างหน้าก็น่าจะได้ใช้งานนะฮะสำหรับจุดประสงค์ในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ก็เพื่อรองรับนวัตกรรมใหม่ๆในอนาคตที่อาจจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสำคัญจนช่วยสนับสนุนภาคส่วนต่างอื่นๆนะต่างๆรวมถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศด้วยนะครับ อันนี้ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะยังคงอยู่ในเรื่องของ AI ครับยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยหรือคนไทยเนี่ยเป็นชนชาติที่เปิดรับอะไรง่ายอันนี้เป็นข่าวเขาบอกว่าคนไทยเปิดรับ AI ขับเคลื่อนชีวิตดิจิทัลแม้จะกังวลเรื่องความปลอดภัยเป็นรายงานจาก Digital Life นะไม่ใช่ Digital Liver Decoded 2024 ของ Telenor เอเชียเผยข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตและทัศนคติต่อ AI ของคนไทยสะท้อนภาพประเทศไทยที่ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวโดยคนไทยใช้เวลาออนไลน์เฉลี่ยเกือบ 5 ชั่วโมงต่อวันสูงกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็มีความเชื่อมั่นในการใช้งาน AI มากกว่าหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย แล้ว AI เนี่ยกำลังจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในชีวิตคนไทยโดยเฉพาะกลุ่ม Gen X และ Baby Boom ที่ตื่นเต้นกับเทคโนโลยีนี้มากกว่าคนรุ่นอื่นเสียอีกเรามาเข้าใจว่าเด็กๆตื่นเต้นกลายเป็นว่ารุ่น Gen X กับ Baby Boom เนี่ยตื่นเต้น รายงานว่าคนไทยกว่า 77% ใช้เครื่องมือ AI อยู่แล้วโดยเฉพาะในด้านความบันเทิงเช่นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนอกจากนี้นะครับ 85% เชื่อว่า AI ยังส่งผลดีต่อการศึกษาเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่มิ้งจะเอาประเด็นนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ AI ในการศึกษาและการทำงานนะครับ การใช้งาน AI ในที่ทำงานยังตามหลังประเทศอื่นๆในภูมิภาค โดยมีเพียง1ใน 5 ของคนไทยที่ใช้ AI เพื่อการทำงาน ซึ่งต่างกับมาเลเซียสิงคโปร์ที่ใช้ AI ในการทำงานเป็นหลัก แต่ผู้ที่ใช้ AI เพื่อการทำงานกลับมองว่า AI จะช่วยเพิ่มสร้างหรือมีความมั่นคงในอาชีพและเชื่อถือของข้อมูลที่สร้างโดย AI มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้นะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
เอาละครับมาปิดท้ายกับข่าวกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพิ่งแก้ไข Microsoft แก้ไขช่องโหว่ร้ายแรงหลังจากผ่านไป 7 เดือนนะครับทุกคนเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่า Microsoft เพิ่งจะอุดช่องโหว่ร้ายแรงใน Windows 11 หลังจากปล่อยทิ้งไว้เฉยๆมาตั้ง 7 เดือนกว่า ช่องโหว่นี้อันตรายนะครับเพราะว่าแฮกเกอร์สามารถใช้มันเพื่อแอบแฝงหรือฝังมัลแวร์ลงในคอมของเราได้ตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องเรียกได้ว่าหลบการตรวจจับของระบบความปลอดภัยได้สบายๆช่องโหว่นี้นะครับเป็นช่องโหว่ในระบบ UEFI Secure Boot ของ Windows 11 อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือลองนึกภาพว่า UEFI Secure Boot เนี่ยเป็นเหมือนยามเฝ้าประตูคอมพิวเตอร์ของเรามันก็จะคอยตรวจสอบว่าซอฟต์แวร์ทุกตัวที่ทำงานตอนเปิดเครื่องหรือว่า Boot Process เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องและปลอดภัยหรือไม่โดยเช็คจากลายเซ็นดิจิตอล ที่รับรองจาก Microsoft ถ้าซอฟต์แวร์ตัวไหนไม่มีลายเซ็นหรือลายเซ็นไม่ถูกต้องไอตัว Secure Boot เนี่ยก็จะไม่ยอมให้ทำงานป้องกันไม่ให้มัลแวร์เนี่ยแอบแฝงเข้ามาทำงานตอนเปิดเครื่องได้แต่ไอช่องโหว่ตัวนี้นะครับ มัน <coughs> ทำให้ยามเฝ้าประตูของเราทำงานพลาดซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดของโปรแกรม Utility บางตัวจาก 7 บริษัทนะฮะซึ่งก็ไปอ่านใน techhub.ini.th ละกันที่ดันไปใช้ส่วนประกอบเฟิร์มแวร์ที่มีชื่อว่า reloader .efi ในแบบที่ไม่ปลอดภัยพูดง่ายๆก็คือโปรแกรมพวกนี้ดันไปเปิดช่องโหว่ให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถหลอกระบบ Secure Boot ได้ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถแอบรันโค้ดอันตรายหรือมัลแวร์ตอนเปิดเครื่องได้ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคนที่พูดถึงโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงแค่ Line Facebook นะเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็จะเล่น IG TikTok อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มีข่าวว่าได้จังหวะนะครับ IG เปิดตัวแอปใหม่ Edit ตัดต่อวิดีโอสั้นกะท้าชน TikTok นะครับท่ามกลางสมรภูมิเดือดของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นที่กำลังขับเคี่ยวกัน IG หรือ Instagram ยักษ์ใหญ่แห่งวงการโซเชียลมีเดียได้ประกาศเปิดตัวแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดนามว่า Edit EDITS นะฮะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่าง TikTok กำลังเผชิญกับมรสุมทางกฎหมายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจส่งผลให้ถูกแบนจากประเทศในที่สุดนะครับ Edit จึงเปรียบเสมือนอาวุธใหม่ที่ IG หรือ Instagram หวังจะดึงดูดเหล่าครีเอเตอร์และช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดจาก TikTok มาอยู่ในมือ Edit ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือตัดต่อวิดีโอแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เป็นชุดเครื่องมือแบบครบวงจรสำหรับคนที่หลงใหลในการสร้างวิดีโอบนโทรศัพท์มือถือ จุดหมายหลักของ IG ก็คือการใช้เครื่องมือที่ทรงพลังใช้งานง่าย ให้เหล่าครีเอเตอร์มาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างอิสระ สิ่งที่สำคัญก็คือไม่จำกัดอยู่แค่บนแพลตฟอร์ม IG เท่านั้นนะครับ แต่ยังรองรับการใช้งานกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ด้วย แต่เอาจริง ๆ นะครับ ก็ไม่ได้เชิงว่าจะชน TikTok เพียงแค่ตัวเดียวแอปอื่น ๆ อย่าง ByteDance ของ Lemon ของ ByteDance อย่าง Lemon X Marvel Snap หรือว่า CapCut ก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ที่น่าสนใจก็คือสื่อต่างประเทศบางแห่งชี้ว่าตัว Edit เนี่ยมันดันไปมีความละม้ายคล้ายคลึง หรือได้รับ inspiration หรือแรงบันดาลใจจากแอป CapCut ซึ่งเป็นแอปตัดต่อวิดีโอสั้นที่พัฒนาโดย ByteDance จากจีนเหมือนหรือเปล่านะถือเป็นจังหวะเหมาะสมมากนะที่เปิดตัวในช่วงเวลานี้ เพราะว่าผู้บริหารของ IG ก็กล่าวว่าไม่ว่าจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นหน้าที่ของเราคือจัดหาเครื่องมือที่ดีที่สุดให้เหล่าครีเอเตอร์ พูดแล้วดูหล่อสุดๆ อ่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่พี่มิ้งนำมาอัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อที่งาน Commart นะครับ ยังไงก็เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมจอยร่วมแจม ร่วมมา unlock กันที่ Commart Unlock 6-9 มีนาคมที่ไบเทคบางนานะครับ เดินทางสะดวกมาก ๆ ด้วย BTS สถานีบางนานะครับ เดินมาเจอกันเจอพี่มิ้งในงานทักทายกันได้นะครับ เวลาของ Comtoday สำหรับวันนี้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม